นี่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เฮ้
จนในที่สุดเจอรี่ก็ทนไม่ไหวต้องลุกออกจากเตียงนอนเพื่อไปห้องน้
ย เออ Free Fire Galaxy V ทู นะคะ เพราะช่องเก่ามันพังไปแล้วไม่ต้องสนใจ
โอ้ยมีแต่เรื่องนะ
โอเคไหม เรามี intro แล้ว
ำเจอรี่
มีแต่จ้องเก่าจ้องเก่า
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ช่างมันปาเธอจะมาเล่น
แต่เมื่อส่องกระจกเห็นใบหน้าของตัวเองเขาก็ต้องตกใจสุดขีด
ทีเวอร์โอเค
พี่นะไปซื้อขนม
ภาพที่สะท้อนอยู่บนกระจกคือใบหน้าของเจอรี่
มา
แต่ที่มีบางส่วนเปลี่ยนไปเป็นเครื่องจักร
เอ้ยยะ ไอ้ยะ อุ้ย
เร็วๆ
เหมือนกับว่าส่วนที่เป็นเครื่องจักรกำลังกัดกินใบหน้า
ผ่านได้ เดี๋ยว
ส่วนที่เป็นเนื้อหนังของเขาเหมือนกับเชื้อไวรัส
อะไร
นุบ
คุณ
โน
จันจ๋าคุณจันจ๋าแม่ไปไหนมานะทำไมแม่มานานจัง
วีวี งั้นไม่ต้องพูดเจ็บเลย ไม่กลัวเจ็บคอเหรอ
ไปไหนมาไหน แม่อยากเล่นนะเราอยากเล่น
ไม่วี
และเครื่องจักรนั้นกำลังเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต เจอรี่พยายามจะแกะส่วนที่เป็นเครื่องจักรออกจากใบหน้าของเขาแต่ก็แกะไม่ออกราวกับมันฝังเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง
วี เออ เฮ้เฮ้
กับใบหน้าเขา ยิ่งแกะยิ่งมีเลือดออกมา
เออมีคนหนึ่ง
นี่อยู่พี่เขามาถามว่าแม่
จนเจอรี่เจ็บปวดจนต้องหยุด
โอ้โห
พี่เขาที่ขับรถมานะ
แต่พอตอนเช้าร่างกายของเจอรี่ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
รถเก่านะ พี่บอกว่าพี่เขามาแก้นะ
วันนี้เจอรี่กับแอนนาได้ออกไปซื้อของในเมืองด้วยกัน
อืมไม่ได้มาแก้มาถามจริง
พอเข้าเมืองเจอรี่ก็ขอแยกไปซื้อ
อ๋อ
ก็พูดมั่วไปอย่างนั้นไม่มีใครเข้าใจ
ยา ในขณะที่แอนนาไปซื้อของใช้
อ่ะ
หลังจากที่เจอรี่ซื้อยาเสร็จก็กลับมาหาแอน
กู
แม่
นา แล้วเจอเธอกำลังถูกเล
แม่จะมาบอกต่อหน้าแม่ได้ไหม
กับบาสที่เป็นนักเลงตัวของเรื่องของเมืองเข้ามา
ไม่ พี่ไม่ให้เล่น
ทำไมแม่ยังไม่ได้เล่นเลย
วุ่นวายแทน เจอรี่ที่มาเห็นเข้าพอดีเลยเข้าไปขวาง
นะ ให้นัดเล่นบ้างยังไม่ได้เล่น
เลกับบาส
ห้ามเล่นไอ้ที่มีรถ
เลย
คู่เห็นเจอรี่เข้ามาขวาง
เข็นเด็กติดแขน
พี่นะอย่าบังดูด้วย
ก็หัวเราะด้วยความโผงผาง
วีพี่อยากดู
ทันใดนั้นหนึ่งในนักเลงที่กำลังหัวเราะก็ชกเข้าใส่หน้าของเจอรี่ในทันที หมัดนั้นเข้าหน้าของเจอรี่อย่างจัง แต่เขากลับยืนนิ่งราวกับไม่รู้สึกอะไรเลยทั้งสิ้น มิหนำซ้ำเขายังคว้าแขนข้างของอีกฝ่ายแล้วบีบจนกระดูกแขนแตกในพริบตา ร่างของเจอรี่ในตอนนี้แข็งราวกับเป็นหุ่นยนต์และยังมีพลังมหาศาลเหนือมนุษย์
กดไลค์ กดไลค์เออ
เจอรี่รู้สึกถึงพลังอันมหาศาลใน
กดไลค์
ยากจัง
ร่างกายของตัวเองพร้อมกับเสียงเล็กจากในหัว
วีไม่ต้องกดไลค์หรอกอ่ะ
ที่ดังอย่างชัดเจน
เฮ้ย พี่เห็นการ์ตูน
และเมื่อ บาสดูถึงแอนนา
การ์ตูนสี่สาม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 สาม
ก็ตกใจกับภาพ
หกล้านเก้าแสนหกหมื่น
ว่าความน่ากลัวยังไม่หยุดแค่นั้น เจอรี่ได้มีอาการบ้าคลั่งและเข้าทำลาย
โอ้เก้า
ผ้าเล็บกับบ้านอย่างโหดเหี้ยม
แปด
แขนและขาถูกฉีกออกจากร่างราวกับเด็ดกิ่งไม้
เจ็ด
ลำตัวของชายร่างยักษ์ถูกฉีกออกเป็นสองส่วนเหมือนกับกระดาษ
หก และสองหนึ่งศูนย์ นั่นไง
ภาพที่น่ากลัวและสยดสยองปรากฏต่อหน้าแอนนา
เกมนี้มันยากจังเลย
จนเธอก้าวขาไปไหนไม่ได้ด้วยความกลัว
เอ๊ะ
สีหน้าของเจอรี่ตอนนี้เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง
โอ้โหหล่นด้วย
เมื่อเขาหันมาเห็นแอนนา เธอก็กลายเป็นเป้าหมายต่อไป ฮ่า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 แกตาย ตาย ตาย หยุดหยุดนะ อย่าทำเธอ อย่า ตาย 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 ตาย
ตัดทำไม
หยุดหยุด
เจอรี่ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ หยุดเถอะ
ขอโทษที่ไม่ได้คุยดู
ทันใดนั้นเจ้าเบคหมาคู่ใจของเจอรี่ก็ได้กระโดดเข้ามากัดแขนของเขาเพื่อหยุดเอาไว้ เบคเหมือนจะรู้ว่าเจ้านายของมันได้เปลี่ยนไปกลายเป็นปีศาจร้ายบางอย่าง เบคพยายามกัดแขนของเจอรี่เอาไว้ไม่ยอมปล่อย จนเขายิ่งคลั่งโมโหเหวี่ยงมันออกไปด้วยกำลังพลังมหาศาล
เออ
แล้วมันก็เล่นแล้วมันก็พูดว่า
เลิก สำหรับวันนี้ไม่ผ่านลาไปก่อนบ๊ายบาย
ถูกเหวี่ยง ขึ้นมา